วันนี้หนูซักกระเป๋าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวหนูจะเอากระเป๋ามาตากค่ะ
ใช่ครับ
โอเค ตากเลย
ทำไมพูดไม่พูดเลยอ่ะ หนูเอาคนละสีอันนี้หนูสีอันนั้นหนูน้องสอง
อืม
ว่าหนูหนัก ต้องกลับด้านกระเป๋า
เห็นไหมลูกมา
รางวัลซักกระเป๋า
ซักกระเป๋า ปิดเทอมได้รางวัลซักกระเป๋า เอาข้างไหน เอาข้างนั้นลงสิลูก เอาข้างด้านนี้สิครับ น้ำจะได้ไหลลงไงลูก เออ เราต้องเอาตูดขึ้น อืมแม่ช่วยจับ
แม่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อ๋อหนูใช้เราจับดีกว่า
เออ พี่บุญเก่ง
อืมอื
เห็นไหม
ม
พี่บุญเอาแขวนในราวก่อนนะ
อืม
น้องประมุลตัวเล็กอยู่ยังไม่ถึง
หนูถืออยู่นะคะ
อันนี้
เนี่ยค่ะ
เหรอแต่มันสูงไง
ว้าคุณมีแม่แล้วไงแต่พี่ไม่มี
อ่ะแม่ช่วย หนีบเครื่องข้างบนก็ได้หรอก
โอ้โห หนักมากเลยพี่ว่า
อ่ะ หนีบเลยลูก
ชิอีกอันอีกอัน
ช่วยกัน ข้างนี้สิครับ เอาตรงนี้ที่แม่จับก่อนสิครับเนี่ย นี่ตรงนี้หนีบตรงนี้ครับ
เว้น
เออ เอามาหนีบอีก จะติดเยอะๆจะได้ไม่ร่วง
โอเค
ช่วยกัน เอาเอาหนีบให้ลงสิเห็นไหมไม่ลง ไม่ไม่ลงหรอก เออ อีกเอามาหนีบอีก
ว้าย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 เอ้าของพี่ อะไรพี่มีสี
นี่ไง อยู่ตรงนี้ไงลูก เอาพี่ไปบุญ พี่บุญเก่ง
ว้า
อ่ะ นี่น้องลูก เดี๋ยวแม่หนีบให้
เอาไปดีๆ
น่ารัก
ครับ อ่ะ อ่ะหนีบอีกอ่ะ มันจะได้อยู่ เอาให้ถึงที่
โอ้ย
มันลึก เอาให้มันลึกลึกโอเค เอาแขวน เดี๋ยวแม่หนีบให้เพิ่ม โอเคครับ พี่บุญ อ่ะ แม่ช่วย
ขอลาตัวก่อนนะคะมันหนักไปอ่ะแม่ หนักมากเลย ก็เลย โอ้โห บางมาก ขอติด
เออ
ตรงนี้
โอเค อ่ะแม่ช่วยอันนี้ เนี่ยเอาตัวนี้ตัวนี้จะหนีบดีหรอตัวสี silver
อ้าว ซีเวอร์
อ่ะข้างนี้ด้วย
ซีเวอร์
อืมอ่ะจับ
โอ้ย
ปึ๊บอ่ะระวังระวังมือตัวเอง เออ เก่งมาก
อ้าว
นั่นแหละ ถ้าเวลาตากกระเป๋าเราจะต้องเอาตูดขึ้นนะลูก น้ำมันจะได้ไหลลงข้างล่างนี้ โอเคไหม
มันจะได้ไหลลงจากข้างล่างของกระเป๋า
ข้างบนลงข้างล่าง ถ้าสมมติว่าถ้าเราเอากระเป๋า เอาตูดไว้ข้างอ่ะข้างล่าง
ข้างล่าง
น้ำมันก็จะขังอยู่ในกระเป๋าลูก แต่ถ้าอย่างนี้เห็นไหมเนี่ยน้ำมันจะหยดลงข้างล่าง
ใช่ค่ะ เพราะว่าน้ำมันอยู่ในกระเป๋าอยู่ในตูดของมัน
ใช่เพราะว่านี้มันเก็บสามารถเก็บน้ำได้นะ น้องใบบุญลูก โอเคไหม อยู่ไหมเนี่ย
อยู่น่าจะอยู่
โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ